ดวงดีดวงเด่นท่านจะเด่นเป็นเศรษฐีมีโชคมีลาภชาวราศีกรกฎในช่วงของเดือน พฤษภาคมนี้ดวงของท่านจะมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินก้อน หยิบจับอะไรชาวราศีกรกฎในช่วงนี้จะมีโอกาสดีเข้ามาหาท่านการเงินการทองก็จะมีเข้ามาหาท่านอีกเช่นเดียวกันในเรื่องของการงานก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีชาวราศีกรกฎจะหยิบจับอะไร ทำอะไรในช่วงนี้ท่านก็จะมีโชคมีลาภเป็นเงินเป็นทองถือว่าดวงของท่านนั้นจะมีโอกาสที่โดดเด่นอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ในเรื่องของการทำมาหากินชาวราศีกรกฎนั้นจะไม่ด้อยน้อยกว่าราศีใดๆทางนั้นการงานการเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีโชคลาภก็มีเข้ามาหาท่านก็ถือว่าในช่วงนี้ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎนั้นเปิดแล้วท่านจะทำอะไรก็จะมีโอกาสดีๆเข้ามาหาท่านคนร่วมงานก็ให้กำลังใจและให้การสนับสนุนท่านในช่วงนี้ถือว่าท่านไม่เคยทำอะไรก็จะได้ทำในช่วงนี้ดวงการงานการเงินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีสิ่งดีๆจะมีเข้ามาหาท่านรอบทางรอบข้างอีกเช่นเดียวกันสิ่งที่เลวร้ายก็จะคลี่คลายหายไปทุกสิ่งทุกอย่างนั้นถือว่าบุญนำพาวาสนาสูงส่งดวงของท่านจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จชาวราศีกรกฎในช่วงของเดือนพฤษภาคมถือว่าเป็นเดือนที่ดีมีโชคมีลาภเข้ามาหาท่านท่านเคยลำบากลำบนในช่วงก่อนนั้นก็จะสิ้นสุดลงไปได้ในช่วงนี้ถือว่าโอกาสทองของท่านนั้นเข้ามาถึงแล้วดวงการงานการเงินนั้นจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นงานที่ท่านทำไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็จะมีคนให้กำลังใจและมีคนคอยสนับสนุนท่านทุกสิ่งทุกอย่างย่อมจะมีความสำเร็จทั้งนั้นในเรื่องของการลงทุนอีกเช่นเดียวกันชาวราศีกรกฎนั้นให้ท่านรีบลงทุนได้เลยในช่วงนี้ท่านจะมีแต่ความสำเร็จและมีความโดดเด่นอีกด้วยในเรื่องของการงานในช่วงนี้ท่านใดที่เคยว่างงานขาดงานอยู่ในช่วงก่อนนั้นท่านไม่เคยมีงานทำแต่มาในช่วงนี้ท่านจะมีงานทำที่ดีและจะมีคนให้เกียรติตัวท่านอีกด้วย ในช่วงก่อนนั้นถือว่าดวงไม่ดีทำอะไรติดขัดอยู่เสมอรวมถึงในเรื่องของการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันคบใครในช่วงก่อนนั้นก็โดนเอารัดเอาเปรียบโดนเขารังเกียจอีกด้วยในช่วงก่อนนั้นถือว่าดวงของเราไม่ดีแต่ต่อจากนี้ไป ชาวราศีกรกฎนั้นจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาท่าน ท่านจะเอ่ยปากทำอะไรหยิบจับอะไรในช่วงนี้ก็ย่อมมีความสำเร็จ ท่านจะมีงานทำที่ดีมีงานที่มีชื่อเสียงและโด่งดังชาวราศีกรกฎก็ถือว่าดวงของท่านนั้นมีโอกาสทองเข้ามาหาท่านอย่างมากมายในเรื่องของดวงชะตาโชคลาภก็มีในช่วงนี้ถือว่างานดีเงินดีมีตามมาโชคชะตาก็มีอีกด้วยท่านจะทำอะไรเสี่ยงโชคอะไรในช่วงนี้ก็ย่อมได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการท่านอยากได้งานก็จะได้งานที่ดีอยากได้เงินก็จะมีเงินเข้ามาหาท่านหลายช่องทางชาวราศีกรกฎนั้นถือว่าดวงของท่านนั้นมาในจุดยืนที่ดีแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านเคยทำไว้ก็จะมาอวยพรหรือว่ามาช่วยกระตุ้นหนุนนำพาให้ดวงชะตามีความสดใสทำอะไรก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นสิ่งที่เลวร้ายก็จะคลี่คลายหายไปสิ่งดีๆก็จะมีเข้ามาทดแทนสิ่งใหม่ๆก็จะเข้ามาอีกเช่นเดียวกันในเรื่องของการงานบางคนนั้นอยากจะได้งานใหม่ทำหรือว่าอยากจะเปลี่ยนงานในช่วงก่อนนั้น มาในช่วงนี้ท่านก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการท่านจะได้งานใหม่ๆเข้ามาท่านบางคนออกไปหางานงานก็จะดีกว่างานเดิมอีกด้วยในช่วงนี้ถือว่าท่านมีประสบการณ์การทำงานจึงไม่เดือดร้อนงานที่ท่านทำนั้นย่อมมีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงนี้ในช่วงของเดือนพฤษภาความรักความใคร่ก็ดีไม่มีอะไรเกิดขึ้นท่านคบกันก็จะมีความสุขมีความสนุกสนานไปเหนือไปใต้ก็ห่วงใยซึ่งกันและกันทำอะไรก็ให้การช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นในด้านของการงานการเงินท่านทั้งสองก็มีความสุขอีกเช่นเดียวกัน ชาวราศีกรกฎในช่วงของเดือนพฤษภาถือว่าเป็นเดือนที่ดีเป็นเดือนที่มีโชคมีลาภหยิบจับทำอะไรก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงนี้คนจนก็ย่อมจะรวยได้เพราะฉะนั้นท่านอาจจะรวยมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำบางคนนั้นรวยข้ามวันข้ามคืนหรืออีกอย่างหนึ่งโดยที่ท่านไม่รู้เนื้อรู้ตัวพอนั่นท่านก็ร่ำรวยเกิดขึ้นอย่างกระทันหันท่านเป็นคนที่มีความมานะอดทนการงานการเงินจึงมีหมุนเวียนเข้ามาหาท่านถ้าหากว่าท่านทำอะไรในช่วงนี้ให้ท่านรีบลงมือทำได้เลยทุกสิ่งทุกอย่างย่อมจะมีผลดีและมีผลสำเร็จเกิดขึ้นชาวราศีกรกฎนั้น ในช่วงก่อนที่ว่าลำบากลำบน ในช่วงต่อไปนี้ท่านจะสบาย บางคนได้ดิบได้ดีได้เป็นเจ้านายคน ก็มีในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านใดทำงานเกี่ยวกับ บริษัทหรือว่าห้างร้านต่างๆก็จะมีบริวาร มีลูกน้องเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการทำงาน งานที่ท่านทำนั้นย่อมจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นทั้งนั้นการงานถือว่าดีการเงินก็ดีมีตามมาเงินนั่นจะมีเข้ามาท่านหลายช่องทางท่านยิ่งขยันท่านยิ่งทำงานในเรื่องของการเงินก็จะมีเข้ามาท่านอยู่เรื่อยๆท่านจะเป็นคนที่มีคนเข้ามาพึ่งพาอาศัยกันอยู่มากมายในช่วงนี้แต่ท่านระวังอีกอย่างหนึ่งอย่าให้ใครขอหยิบขอยืมเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการเงินนั่นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญท่านใดที่ให้เงินเขาหรือว่าให้เขากู้อะไรอันนี้ให้ท่านระวังไว้บางทีบางครั้งอาจจะให้ไปแล้วก็จะสูญเปล่าเสียเปล่าในช่วงนี้การช่วยเหลือคนอีกเช่นเดียวกันให้ท่านดูให้ดีเสียก่อนก่อนที่จะตัดสินใจช่วยเขาเราช่วยเขาก็ดีพอเขารอดปากเหยื่อปากกาเขาก็ลืมเราบางครั้งบางคราวเขาเจอเราเขาก็ไม่พูดไม่คุยก็มีในช่วงนี้แต่ชาวราศีกรกฎก็ไม่โกรธหรือว่าไม่เกลียดใครถ้าหากว่าใครคิดได้หรือว่าใคร กลับตัวจากที่เคยทำไม่ดีเขาไว้แต่ต่อจากนี้ไปท่านกลับเนื้อกลับตัวได้ชาวราศีกรกฎก็ย่อมให้อภัยอยู่เสมอเพราะฉะนั้นท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกรกฎท่านเป็นคนใจดีเป็นคนใจบุญใจบุญสุนทานทำอะไรก็มีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาท่านทางนั้นในเรื่องของการงานการเงินอีกเช่นเดียวกันชาวราศีกรกฎนั้นท่านเป็นคนบากบั่นมีความมนะอดทนทำอะไรก็ทำด้วยใจจริงจึงมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาท่านในช่วงนี้ชาวราศีกรกฎนั้นในเรื่องของการเงินในช่วงนี้ถือว่าท่านมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอท่านไม่ขาดมือท่านทำอะไรก็จะมีผลดีมีผลสำเร็จเกิดขึ้นทางนั้นคนรอบข้างหรือว่าคนเพื่อนฝูงญาติพี่น้องก็พึ่งพาบารมีในเรื่องของการเงินของท่านในช่วงนี้บางคนก็มาขอหยิบขอยืมเอาไปลงทุนก็มีแต่ท่านก็เป็นคนใจดีท่านก็ให้ด้วยใจ ท่านเป็นคนที่เรียกว่ารักใคร่เพื่อนฝูงญาติพี่น้องใครเดือดร้อนก็มาขอพึ่งพาอาศัยได้ แต่ในช่วงของปลายเดือนพฤษภาท่านระวังในเรื่องของสุขภาพพลานามัยท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกรกฎในช่วงนี้เกี่ยวกับในเรื่องของสุขภาพให้ท่านระวังอาจจะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นอย่างกระทันหันหรืออาจจะมีการไปติดเชื้อมาจากผู้อื่นจึงทำให้ตัวของท่านนั้นมีการล้มหมอนนอนเสื่อได้เพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้สำหรับท่านที่สูงอายุอีกเช่นเดียวกันท่านใดที่เกิดอยู่ใน ราศีกรกฎท่านใดที่สูงอายุให้ท่านระวังโรคเก่าๆโรคประจำตัวอันนี้อาจจะมีการกำเริบเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้จะเป็นการดีทุกสิ่งทุกอย่างถ้าหากว่าเราระวังก็จะเกิดขึ้นโดยที่เรียกว่าจากหนักก็กลับกลายมาเป็นเบาท่านฟังคลิปของเราก็ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงามก็อย่าลืมกดติดตามไว้เรามีคลิปใหม่ๆอีกเราจะได้มาเสนอให้ท่านรับฟังกันอีกต่อไปก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้วจงโชคดีกันทุกคนไม่ว่าท่านจะคิดอะไรก็ให้ท่านได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการ นึกถึงเงินก็ให้ไหลมาเทมานึกถึงทองก็ให้ไหลมาจนท่วมเธอ งวดนี้ท่านถูกหวยเบอร์รางวัลที่หนึ่งกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี